สวัสดีทุกคนนะครับ กับยำล้าน 8 แซ่บลืมผัว วันนี้เรามีแซลมอนย่างเนยนะครับ แล้วก็มีกุ้ง มีไข่หมึกย่างนะครับ ไม้ละ30 บาท สวัสดีจ้ะน้องออย
สวัสดีครับ
แซลมอนไม้เท่าไหร่จ๊ะ
ไม้ละ30ทุกอย่าง เป็นแซลมอนย่างเนย
ย่างแบบกรอบๆฉ่ำๆเลยนะทุกคน
ใช่ย่างเสร็จปุ๊บก็เอามาทาซอสเทริยากิสูตรของทางร้านนะครับ
เราก็
แล้วก็ ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
ของเรามีกุ้งด้วยใช่ไหม
นี่ครับ อันนี้จะเป็นกุ้ง
ไม้กุ้งราคาเท่ากันไหม
เท่ากัน แต่ความจริงคือเราจะทำเป็นกุ้งย่างเนยกระเทียมนะครับแต่วันนี้เราทำไม่ทัน ก็ทำเป็นกุ้งย่างเนยก่อน
ย่างเนย ดูน่ากินมากเลยนะ
เดี๋ยว17ถึง26อยู่งานพระนครคีรี
งานพระนครคีรีเราก็จะไปขายแซลมอน ขายกุ้ง
ใช่ ใส่ซีฟู้ด
ขายไข่หมึกเสียบไม้แบบนี้นะ ไม้ละ30 บาทย่างเนย
ใช่
กินกับซีฟู้ด สีมันจุยซี่มากเลยนะ ยำเราก็ขายนะวันนี้ ยำเราก็ขายนะครับวันนี้ แต่ว่าหมดไปแล้วถาดหนึ่ง เหลืออีกแค่ฝั่งเดียวนะ เหลือแค่นี้นะครับยำ
วันนี้เปิดบินมา 2,000 กว่าบาท
วันนี้เปิดร้านเร็วนะ ลูกค้ามาโทรมา น้องโทรมาบอกว่าพี่หนูอยากกินเลย ก็เลยต้องรีบมาเปิดร้านทำให้น้องก่อน แซลมอนก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะ
ใช่ครับ วันนี้เตรียมมา10 โลนะ จะมีออเดอร์อีกเซตหนึ่งของน้องเวลาพยาบาล
แล้วก็มีของน้องของต้าอีก
แล้วก็ของน้องตาย ตอนเย็นชุดหนึ่ง
หมด
แซลมอน10 ไม้กับ
กุ้ง
กุ้งกับไข่หมึก10 ไม้
อยากเห็นตอนกลับแซลมอนน่ะ
ต้องรอของกลับได้แล้ว
ได้แล้ว มันสวยมาก
ถ้าเราไม่ทอดให้ข้างล่างมันหนังมันกรอบก่อนมันจะกลับแล้วมันจะหนังติดแล้วจะไม่สวยนะเนี่ยมันเนี่ยหนังมันจะถลกเนี้ย มันต้องปล่อยให้มันแบบนี่ก่อน ระวังน้ำมันกระทูด้วยนะ
นี่นะ ป้ายร้านเราอยู่ในงานพระนครคีรีก็จะเป็นโทนประมาณนี้นะ สีขาวแดงดำแซลมอนย่างเนยแซลมอนกิวแซลมอนแซลมอนย่างเนย30 บาท อร่อยดีมีประโยชน์ Facebook ยำล้าน 8 แซ่บลืมผัวนะไลน์ก็ออฟไลน์ไฮนะครับ
แต่ก็อุดหนุนกันได้ครับ นี่ดูน้ำมันมาดูน้ำจิ้มซีฟู้ดเรา นี่ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเราสูตรมะนาวแท้นะครับ อยากให้ทายว่ากระมังเนี้ย ให้เท่าไหร่ ต้นทุนเชื่อไหมว่า1,000 กว่าบาทนะครับ เฉพาะมะนาวอย่างเดียวอ่ะ800แล้วนะครับ100 ลูก แล้วก็น้ำปลา แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆกระเทียมพงพริกอย่างนี้นะครับ1,000 กว่าบาทประมาณเกือบพันเกือบ1,500นะ1,300 1,400ได้ ทาน น้ำจิ้มร้านเรานี่คือ แซ่บมากเลยครับกลิ่นมะนาวแบบแท้ๆเลยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ย่างสุกๆเลยนะครับ
ใครไม่สะดวกขับรถมาเองขี่นั่งรถไฟมาลงหน้าร้านเราได้เลยนะ
ทีนี้หั่นไม่จบ
ใช่
จะหอมมากนะมันมีความหอม ดูดิสีสันสวยมากเลยนะครับ
โอเคครับงั้นขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะ
เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย